อุ้ย จุ่มแดงแหกหมานคืองาม
หลอดเดียวแดงจึ้งครึ่ง
เอาดอกนี้สียัง
อู้ดอกนี้
เอา นางเอก
โอ้เห็ดกอดอกนี้
จ้า
ปุ้ย
ลิปสติกอีกแล้วจ้า
<laughs> อู้ดอกนี้ก็งาม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมปีหกเจ็ดเด้อจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเดินทางเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า วันนี้พี่การทำมาใส่ไอ
วันนี้มาผู้จองครับผมตำบลเหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
หลังจากที่เมื่อวานเฮาไปทางสางหอมเนาะ
แม่นครับเป็นผู้สองตาดครับผมว่า
จ้ะเดินทางน้ำกันหลายช่องเมื่อวานจ้ะวันนี้แยกย้ายกันไปจ้ะพี่น้องเขาไปตามรุ่นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้ขึ้นภูสูงทางไม้เก่าไม้เดิมนี่สิได้สีมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม อ่าเริ่มต้นเข้ามาครับผม ขึ้นมาหอดปลาหั่งครับผมมาพอเห็ดระโงกเหลือง จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง เป็นจุ่มแหลกแห่งมันซะครับบัดนี้
แจกแหกมานที่งามจ้ะ
นี่ครับผมโอ้
ปาด อุ้ย จุ่มเหล็กแหกหมานคืองามแต่พี่น้อง
จุ่มแบบใหญ่เนาะ
จ้า
โอ้ย
พอตักจุ่มเนาะวันนี้เนาะ
ลุ้นน้ำกันไปครับผม
เอาห้อง หมานงามๆไว้ก่อนเนาะ
แม่นครับ <laughs> อ่า ใส่ตาไปให้มันมานเด้อบัดนี้เด้อ
มัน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 
<laughs> ไปครับ ข้ามมาอีก
ของแจกไว้
เห็ดข้ามแม่นของแท้ เอาได้บ่ล่ะของแท้
ต้องมาเด้อ
<laughs> ขาด
คาโกนนะอยู่ตัดออกเอา
ลิปสติกอีกไม่กี่บาท
อ่าจะมันงามแท้ไอ้
หลอดเดียวแดงจึ้งครึ่ง
อุ้ย
<laughs>
งามแห้งหน่อยเนาะ
หลอดเดียวครับอีกแล้ว
บางหันก็เหลืองหนึ่ง
นี่ก็แดงหนึ่ง
แดงหนึ่งจ้ะพี่น้อง
อ้าว เก็บสะสมไป เอาไม่คิด
โอ้ยงามแห้ง
งามงามงาม
โอ้ยสิได้จักหลอดเนาะมันนี่เนาะ
อ่า <laughs> เอาลุ้นน้ำกันไปคือเก่าเหรอครับ ยังเบิ่งเบิ่งดอกนี่ไม่คิด เห็ดกอ
โอ้ยให้กอดอกเนี่ยโอ้ย
<laughs>
ขีดสีเบิดเลยจ้ะ
ถือกินสีอีกแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ ดอกนี้
<laughs> กอด่าง <laughs> โอ้ย
ก็ ถือกินสีคือกันเนาะ
พี่น้องเลย
แต่ว่าท้องเพิ่นก็ขาวอยู่ดอกจ้ะ เอาดอกนี้สียังหลายกว่าโมเนี่ยจักหน่อย
ดอกตูมกูมูอยู่เนาะ
จ้ะ
<laughs> มีปวกทั้งไต่ท้องเพิ่น
ปวกกินบ่อ่ะ
ปวกกระแสบบัน ให้นายกินบ่หลายดอก
เป็นได้ดอก
เอาได้อยู่ดอกคือนั่นนี่ แม่นเบิ่ง
อ๋อ
ขากับพ่อขาสิหัก
อันนั้นกอบางหันนะ เอาดอกนี้ คือจังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าหันใหญ่เนาะ
แม่นครับกำลังงามๆ
จ้ะ
ตุกปุก อืม
โอ้
ดอกนี้
ก็
ที่คือแน่
ไข่อยู่
งาม
ถือว่าไข่จ้ะ
<laughs> อู้ดอกนี้ถือว่างามครับผม
จ้ะ เอานั่งอีกจ้า
ยังหลงเหลือไว้อยู่ครับ
อีกผู้จอง ปิดไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์พุ่นเนาะ
แม่นครับผมยังหลงเหลือไว้อยู่
ใหญ่บ่แห้งแต่ว่าก็ใหญ่
<laughs> ใส่อีกไหม
<laughs> อีดอกนึง
โอ้โหอยู่ในไหนเหมือนครับผม อ้าว ก็ยังดีที่เหลือ
ดอกรุ่นๆเดียวกันเลยอะ
แม่นครับ
จ้ะ เห็ดละโงกแดง
ลูกงูแดงโอ้ยจุ่มเบิดเลยครับ
จุ่มเบิร์ดเลยไอ้
จุ่มเบิดบ่ <laughs>
จุ่มเบิร์ด
จุ่มเบิดแล้วแต่บานพี่น้องถ้าบานเบิดเนี่ยจังสิเหลือแต่จุ่ม
<laughs> เห็นบ่
นี่ไงครับ โอ้คือแหง
จุ่มเบิร์ด จุ่มเบิดเลยจุ่มเบิดเลยพี่น้องเหลือแต่ดอกบานดอกจุ่มเบิดจ้ะ
อ้าว ดอกบานก็ยังงามอยู่ดอกครับ
จ้ะ
เฮ็ดจะได้มาพอตอนบ่พอกันตอนจูมเนาะ
แม่นจ้ะ
อือ อันนี้ก็บาดอีกครับขางกันมา
อีกแล้วจ้ะ เอ้ย
โอ้ยเมื่อวานนี่พอดีเนาะนี่เนาะ
เมื่อวานเนาะสิเป็นจูมเนาะ
แม่นเมื่อวานพดขึ้นผู้สองตา
สองตาด
มาปลาน้องเมกผู้น้องเมกกันเลยบานพี่น้องเลย
จ้ะอีกดอกหนึ่งไอ้
บานก็ไม่ไหม้หรอกครับบานงามๆครับผมที่ตำปนนี่แซ่บเบิดเท่านั้นครับผม
บานงามๆ ปนแสบๆจ้ะพี่น้อง
เขามาเบิ่งผมเฮ็ดกอก็เฮ็ดแล้วครับแต่ว่าหังจักสิเอาได้หรือบ่ครับผม
ปาด ใหญ่แท้
นี่เนาะ เอาได้บ่
โอ้ย
ท้องคือขาวดีเลย
ได้แล้วเนาะอ้าย
โอ้ยเอาได้ครับผม
แข็งดีอยู่นี่
พุ่นอีกดอกนึงเมื่อกี้
นี่ดอกหนึ่ง
เอาเอาดอกนี้ก่อน เอาเอาได้ไหม เปิดทำงานกลาง เป็นจังได มันรุ่นเดียวกันบ่
โอ้ อาจจะรุ่นเดียวกันละ
เนาะบ่ได้ขึ้นมามื้อนึงเพิ่นก็บานสองมื้อบ่เฮาบ่ได้มา
เออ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  น้ำ แม่นเข้ามาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์พุ่น
เออ
จันทร์อังคารไม่ได้มามื้อนี้วันพุธละไอ้
เอาได้เนาะไปเอาดอกนั้นไป งั้นแนมบ่เห็นพอคิกแนมบ่เห็นเลย
ดอกนี้ดอกจูมพอกิ๊ก พอกิ๊กบ่เห็นจ้ะบอกว่านั่นเด้อันนี้เขาว่าบ่เห็น
โอ้ดอกนี่ บานอีกคือเก่าครับ อ๋อทองขาวจุนพูนอยู่
ขาวอยู่แต่ว่าปวกกินหรือแมงกินก็บ่รู้
ครับผม
บ่ปลอดปานใดจ้ะ เนี่ย
ผึ้งตอง
เพิ่งก็มีหน่อย
แม่นดอกงามๆ
จ้ะ
อ้าวเบิ่งน้องดำต่อยครับผม
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ บานอีกแล้วจ้า
นึกว่าจูมเพิ่นทั้งแต่บ่แม่นบานคือกันบานหน่อย
เป็นผู้แดงเอาต้องว่าแม่นอันลิปสติก
อ๋อ เอาไว้เพิ่นเชื่อจ้ะ
โอ้
โอ้เห็ดก่อดอกนี่
แดงเก่งหวาน
แบบงามครับผม
จ้ะ จะมีบัวหลายเนาะ
แม่นครับ เพิ่ง
ผึ่งจ้าเห็ดผึ้งหอมเห็ดผึ่งเอ็ดอะ น้องดำ อุ้ย
โอ้
คู่นี้คืองามแท้
คู่นี้งามแฮง งัวงามคู่ งัวเทิกดำ
จ้า
<laughs> โอ้เพชรคู่เนาะ
จ้ะ เอาแห้งฝนสิมาอีกบ่ไอ้
ที่แม่นบ่จักบ่มีลมมีหยังเลยครับมีตี้ๆอยู่
มีแต่ความเอาเนาะ
แม่น โอ้ดำ
ดำ ดำอีหลีบ่อยดำดีสีไม่ตก
<laughs> มึงนี้แหละครับเกือบบ่เห็น
ตรงนี้ก็รีอยู่นี่พวกกิ๊กบ่เห็นจ้ะ จ้ะ ก็หักอยู่เด้
น้องดำอีกบ่คุ้มนี่
น้องดำ
หลายดอกบ่นี่
เห็นสีหาดอกหกดอกเนี่ย
โอ้โห หลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ งามเนาะ
งามครับงาม
นี่โอ้หาดอกก็จะแบบนี้เห็น ถึงก็มีบ้านก็มีเด็ก
แสดงว่าเพิ่นออกใหม่ตัวนี้
ดอกไม้หอมนี่ที่ข้างใน เกาะมนเข้ามาก็ จ้ะพูดอีกอ่ะ แล้วก็มนไปแต่คนเก็บหมอนไปน้ำ ด้านหอ จ้ะ พูดอีกเงาอะไรคนไหน เอา ลุดดอกลุด ดอกนี้เกิดมันแนมหาพอเห็นจ้ะพี่น้องพูดอีกดอกนึงค่ะ เราดำถาอยู่เนาะสนเนาะ
ว่าได้เล่มเพิ่นนี่แหละ
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ เอาหอมนี่สิคือคือจ้ะ
หลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะพี่
อากาศว่าหันนี้เอาวันนี้แดดบัดนี้พี่น้อง ถ้าห่มก็บ่เหลือเนาะเพิ่นนี่นะ
อีกจ้ะ บ่มีหรือจังใดบ่ออกหรือจังใดบ่หอมคือกันบ่หอม
ใบไม้ใบเดียวปกอยู่
จ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ
โอ้น้องดำนี่ยังคงความงามอยู่เนาะ
ความงามความอมตะ
<laughs> มาตะ
คุณอีก
เร็วเร็วมือดินแตกมาเห็นบ่ผมผมผม
งามแม่นบ่ เห็นมันเนี่ย จ้ะ
โคไปตองก็มีครับผม
ดีแล้วนะ แถวนี้ค้าบ่อ้วนปานใดจ้ะ อีกจ้า ข้างหลังอายเห็นอีกเด้อดอกนึง จ้ะ จ้ะ
โอ้ดอกงามอยู่ครับผม
อีกดอกจ้ะ
ขึ้นจากบานเลยเนาะแต่ว่ายังโอเคเด้อครับนี่
แข็งอยู่อ่ะท้องยังโอเค
ทองเพิ่น
ลายเติบอยู่เนาะเห็นน้องดำนี่เนาะ
นี่ครับพอได้เล่มเพิ่นนี่ละ เปลือกไม้ทมบ่
เห็นบ่ เห็นอีหลี
แม่น โอ้กำลัง ตะกอก <laughs>
อีกดอกนะ จ้ะ ปาด
ปุ้ย <laughs> เงานี่เนาะ
ปัดปัด เป็นเงาเป็นกอเลยจ้ะ
เอ้ย
อืม
จักดอกมันกิก
มัน หาดอกไว้ หาอันนี้สามอันนี้สองห้าดอกจ้ะ โอ้ยพอลิปสติกอีกแล้วจ้ะ
สองลิตร <laughs> สองหลอด
สองหลอด
โอ้ ก็ยังดีอยู่
รวมแล้วเป็นจักหลอดสี่วะ
<laughs> ประมาณนี้นะจำบ่ได้ <laughs> เอาลงมารอเบิ่งเฮ็ดขาวดิน ขาลงเมื่อครับผม
เดี๋ยวอันนี้อยู่
นำทางลงเมื่อนะครับผม
มีตูมอยู่
โอ้ ขาวดินครับผมบัดนี้
นี่จะแน่บังเลย <laughs> ผู้จองเนี่ยบ่มีเห็ดมันปูคือผู้สองตาเนาะ
บ่มีเลยครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ แต่ข้าวดินนะรู้สึกว่าดอกหน่อยลงเลย
มันนั้นมาเก็บมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
ยังบ่ทันหอดมองดอกไงบ่
จังหวะ
ตูม พี่อะ งานก็ได้
<laughs> ข้างหลังมาเก็บ
อากาศร้อนเอาแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นบ่มีลมเลยครับมื้อนี้
ไม่มีลมเด้อไอ้พี่น้อง จุ่มเพิ่น คือดอกบานเพิ่นอะ
เก็บเลยเมื่อกี้ มาแถวเก่าแล้วครับ เห็ดขาวดินเป็นแป้นนี่แหละครับ ไต่ห่ม สะแบงไต่ห่ม หั่งครับผม
กอก็มี
ห่มกอก็มี
อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกันถ้าคันย่ำเห็ดละโงกออกมันก็ออกคือกันได้ครับแทน น้องนั่นครับ
ขาวดินกะดีดีคือกันตัวนี้ อันนี้ข้างไอ้ สามสองแล้ว
<laughs> มีจูมพนำ
มีลูกพอ
คนอีกเป็นกี่คน
ใช้จะตาก็รุดเหมือ เอาอะไร อากาศก็เอาเฮ็ดก็มีน้อย กะลาก็ลอยละเด้เนาะ
เดี๋ยวมันเปื่อยเนาะ
พี่เอาดอกพี่ พี่เอาดอกพี่
เดี๋ยวนะเอาเรื่องเมื่อกี้เปิด
เอาเลยเนาะ
เปิดเลย คือสีงามเนี่ยเนาะ
จ้ะ โอ้ย
โอ้หลังเป็นเม็ดเลยคือตะไคร่นี่
จังสี จังสีจะงามเถอะอ่านค่ากระตันดี
อืม
เห็ดหายากกะหาไปพี่น้อง ตุ้มนึงจ้า ผ้าอวยลงไปเด้อพี่น้อง จ้ะ อ้าว
ผลข้ามออกมาจังได
มาจากไหนนี่
ในโฮมเฮ็ดขาวดินครับผม
ดอกเดียวอีกเนาะ
แม่น
งามอยู่เลยล่ะ
โอ้ดอกสวยงามเนาะ
จ้ะ
โอ้ขาตันทำได้เมื่อกี้
มันก็งามคือกัน ขาวดินจ้ะ เดี๋ยว อึ๊บ ตันดีขนาดเนาะ โอ้ดอกนี้คือหนาดีแท้ จ้ะ อีกดอกจ้า บานบักใหญ่เลยจ้ะ
บานเป็นไงเนาะ
บานบักใหญ่บักงามเบิ่งบ่จูมเพิ่น
อ้าจูมันคือกระดอแท้
มันต่างกันลิบลับแท้เนาะ
โอ้ย นี่ครับ
เสือเพิ่นไหลมาน้ำหนามบ่พี่เนาะ
ชื่ออยู่
เกิดมันคลองหนามเลยหน่อยนะ
แม่น
โอ้ยบัดจูมเพิ่นจะมันคือแหง มัน อืม
โอ้ยคือแหงเนาะ
สองสองจูมเดี๋ยวอยู่นี่
จูม สองจูมบ่
จ้ะ
แม่นอยู่บ่ มันสามบ่
สามบ่
พี่อยู่ข้างพี่อีกเนี่ยไป นี่นี่นี่ เข้ามาออกเลย
อ๋อ
นี่
เมื่อกี้บ่เห็น
น่ะ บางอย่างดียังไม่เห็นดอกตังใหญ่
บางทีถ้าพอกิ๊กบ่มาเมื่อกี้ก็บ่เห็นเด้อ
อืม ดอกตังใหญ่ตังอวบ
ใหญ่หลายวะ
ใหญ่หลาย
บ้านอีกแล้ว
โอ้น้ำรอปลาห่าง
เนาะหมู่บ้านที่เราสิจูมหน่อยเนาะ
พี่น้องนี่ แม่นครับพวกนี้
น้าดีอยู่ด้วย
หนาแต่ว่าดอกจืดๆเนาะ
ตากแดดที่ไร ไปปิ่งปนเนาะ
สุดยอด
เอาไปปิ่งปนเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดน้ำเฮ็ดอึดจ้ะ
พูดอีกไม่กี่คน
ไม่ดีนี่นี่นี่ใส่
เฮ้
นี่
โอ้
ดอกนี่เห็นบ่ใบตองบางเพิ่นก็ยังมีสีนี่ เพิ่นบ่ถือแดดแห้งนะจ๊ะ
มันสีจืดเนาะถือแก่เนาะคุณไม่กี่คน
อืม มันก็ลอยออกอยู่เนาะมันก็บ่หัวเพิ่นออกหน่อยเนาะ
แม่
บ่ได้ขึ้นมา ไปป่นไปป่นจ้า ดอกน้อยเอาไว้ซะเนาะ บ่พอสิได้ป่นแน่นอนหน่อย
นี่นะครับบรรยากาศแถวรอบตีนภูครับผมรอบเขาปลาหั่ง
ปลาห่าง
เอายางลบลงไปเรื่อยๆครับผม อ้าวครับผม สิพากลับบ้านแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม นี่ครับผม
ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่จ้ะขึ้นผู้ ขึ้นผู้จองเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานขึ้นผู้สองตาดพี่น้องมื้อนี้ขึ้นผู้จองจ้ะ เห็ดหลักๆเข้าสิเป็นเห็ดเผิงดำเด้อ พี่น้อง เห็ดเผิงดำอยู่ทั้งล่างเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดแดงกอก็มีบ่หลายจ้ะ มีพี่น้องเพิ่นขึ้นมาคือกันเนาะ
แม่นครับผม
ละโงกก็ได้อยู่จ้ะมื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อนั้นแต่ว่าก็บ่หลายแห้งเนาะจ้ะได้จักดอกบ่ถึงสิบดอกดอกจ้ะดอกตูมเพิ่นนี่บ่ถึงสิบดอกจ้ะ ผึ่งชมพูเฮาก็ได้สามดอกจ้ะผึ่งแดงข้าม สามดอกคือกันจ้ะดอกใหญ่ๆอยู่ข้างล่างเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆนั่นเป็นผึ่งขาวกำผึ่งดำล่ะจ้ะกระต้านี่เป็นเห็ดขาวดินกับเห็ดกอบานกับเห็ดละโงกบานเด้อจ้ะ ละโงกบานนี่เอาไปปิ้งตำป่นจ้ะพี่น้อง บ่ได้ส่งเห็ดเสือเด้อจ้ะเพราะว่ามีบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
จ้า
นี่ก็คือ
อันนี้บัก อันนี้บักเข่งจ้ะพี่น้องแม่กิ๊กจะเอาไปตำ เอาไปตำสมเนาะ
แม่นครับผม
ตำสมได้ตำเมียงได้ถ้าแกจักหน่อยก็ไปต้มกินในค่ะกินเม็ดเพิ่นข้างในได้จ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
บ่ทันได้สุกนะจ๊ะกินได้ทั้งดิบแล้วก็สุก ลูกดิบนี่สิฝาดได้จ้ะพี่น้อง
ลูกยีนะครับภาษากลางเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับลูกหยี
ไปแม่กิ๊กเอิ้นบักเข่ง บักเข่งบักเข่งปลาจ้ะพี่น้อง
<laughs> แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะ ยี่สิบแปดสิงหาคมปีหกเจ็ดจ้ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำด้วยจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะ ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้ามือใหม่ครับผม
จะปลาเข่งไปตามน้ำเนาะ
แม่นครับผมนั่นเด้อครับ พอที่ว่าต้นเพิ่นอยู่ไสต้นอยู่ข้างหลังนี่ครับนั่น
ต้นเพิ่นอยู่ข้างหลัง ต้นอยู่ข้างหลังจ้ะ
นี่ครับต้นที่ใหญ่กว่าหมู่ล่ะครับนั่น
ต้นบ่สูงไม่กี่จองเอาเลยเนาะ
นี่ครับผม แต่บ่เห็นดอกครับมันตัดแสงครับผม
ย้อนแสง